เราเป็นยูทูบเบอร์นะ
ได้ยินเสียงกูเขากองมาเนี่ยไม่เอานะ
สวัสดีค่ะ เรากำลังจะไปเข้าแถวกันแล้ว
ทำ vlogging
สวัสดีค่ะ เราเจอเพื่อนรักแล้ว
มึงอัดคลิปไว้คะเนี่ย
ใช่แล้ว เราเป็นยูทูบเบอร์
เฮ้ยจริงปะเนี่ยอุ้ยดังเมื่อไหร่บอกกูด้วยนะอย่าลืมไปสนได้ให้กูสัก10%
มึงคลอดลูกคนที่10อ่ะ
ขอร้อง
เดโมสวัสดีค่ะ
วันนี้
วันนี้เป็นวันฮาโลวีนค่ะ เพื่อนในห้องชื่อว่าใบบัวนะคะ เอาขนมมาแจกทุกคนในห้องเลย เป็นขนมลูกกวาดนะคะ
ทางสบาย
ตอนนี้เรามาทางไหนกันคะ
เรามาทางลับของเราเองที่มีกันสองคนเท่านั้นที่จะมาได้
ข้าวต่อไปเรียนอะไรคะพิงกี้
คาบต่อไปว่างค่ะไหวชิวไหวชิว
ใช่แล้วค่ะ เราจะว่างนะคะ เราก็ไปหาอะไรกินให้อ้วนกันดีกว่าค่ะ
โอ๊ยประหยัดกันบ้างค่ะแค่นี้ก็จะจนแล้ว
ตอนเดินบันไดลงมาคือพิงกี้พูดก่อนเลย
น่าคนเรามันก็มีหิวกันบ้างไงมัน
สวัสดีค่ะ เรากำลังทานข้าวกลางวันอยู่ฟ้าทานข้าวอะไรอะคะ
ข้าวผัดอเมริกา
เราทานเป็นข้าวหมูแดง
คนเรียกว่าหนูพัฒนา
น่ารักอ่ะ เอาเข้าจากไหนอ่ะ
รู้ถ่ายไว้ไงถ่ายคู่กับฟ้ากูตัดมา
กินอะไรคะฟ้า
แอปเปิ้ล
เขาถามอะไรนะ
ไม่รู้เหมือนกันวะ
ทำอะไรคะ
อ๋อทำงานที่เชอร์สั่งนะเธอทำอะไรอ่ะหลับหรือเปล่า
ที่รัก เราไม่รักกันแล้วเหรอ
ไม่สนใจ
ที่รัก
ฮะ
เรายังเป็นคู่ชีวิตกันอยู่ไหม
เรามีคู่ชีวิตหลายคนนะเธอ
อันนี้นะคะ เรากำลังจะกลับบ้านกับฟ้าค่ะ แต่ว่าถ่ายหน้าเยอะไม่ได้เพราะว่าหน้ามันแบบว่ามันโทลมแล้วอ่ะใช่เออแกฟินอยู่เห็นมันเฉียบคมตั้งแต่เช้าแล้วอ่ะ
บาทอ่ะ มึงแล้วเอาจริงๆไออันที่มันเป็นแบบอะไรเนอร์ร้อยกว่าบาทเราอะที่เคยซื้ออะ ไม่ถึงเที่ยงมันเยิ้ม
อันนี้คือซื้อมาเท่าไหร่
เติม บาทนึง
คืออะไรบาทหนึ่งคืออะไร
อันละบาท
อ๋อหนึ่งชิ้นที่สอง1 บาท
1 บาทเลย
เอามาตั้งไหนอ่ะ
Shopee flash sale
เกินไปปะ
โคตรเดือด
ตอนนี้เราเดินแยกจากฟ้าแล้วนะคะ เพราะว่าต้องมารับแว่นที่ไปตัดไว้ด้วยค่ะ
เรากำลังเดินเพื่อจะไปหาร้านขนมกินค่ะโหใกล้ถึงร้านขนมแล้ว
ขอนิยามคำว่าขนมก่อนเลยค่ะ ท้ายที่สุดนะคะ ปุนปันก็กลับถึงบ้านค่ะ อาจจะมีเลอะเทอะกินอะไรไปมั่วซั่วบ้างก็เยอะอะ <laughs>